สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวไมค์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกนะครับว่าใครที่อยากเริ่มเป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์และเกี่ยวกับสายแบบพวกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับพวก content creator อะไรพวกนี้เนี่ยยังหาไมค์ดีๆอยู่เนี่ยผมก็มีตัวหนึ่งนะครับที่วันนี้ผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนั่นก็คือเจ้าตัวไมค์ fantech leviosa mcx01 ตัวนี้เลยนะครับซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าคุณภาพเสียงและดีไซน์หรือว่าวัสดุต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยบอกเลยครับว่า very good มากๆครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วก็ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงและมันมีข้อดีข้อพิเศษยังไงเนี่ยที่แตกต่างจากไมค์ตัวอื่นๆบ้างโอเคงั้นเราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปเริ่มรับชมกันในคลิปกันเลยไปโดยเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเจ้าตัวของภายในกล่องกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยในกล่องเขามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับ คือต้องบอกกันนะครับว่าผมแกะไปแล้วนะครับ ก็จะแกะตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดออกมาโอ้โหกล่องดูเรียบหรูดูแพงเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็เปิดมาตรงนี้ครับ โอ้เจอไมค์เลยครับทุกคนว้าวตาโลกก็เฮียละตาโลกไอ้สัสนะครับก่อนอื่นมาเราก็จะเจอไอ้เจ้าตัวนี้เอ้า คนดูร้านหลอกกันไอ้เหี้ย เอาคนดูร้านหลอกกันไอ้เหี้ยมันมีแค่นี้ หยอกนะครับหยอกหยอกคือว่าผมเนี่ยแกะกล่องนี้ไว้นานมากๆเลยนะครับเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยและผมก็ได้ลองใช้เป็นผู้ใช้จริงมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็มันเกือบเดือนอยู่ได้แล้วนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันดีอะไรพวกนี้ผมก็อยากลองมารีวิวดูนะครับแต่ที่ผมเปิดกล่องนี้ให้ดูนี่มุกเฉยๆนะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> เมื่อกี้ผมก็หยอกเฉยๆนะครับจริงๆแล้วเจ้าตัวไมค์เนี่ยผมได้แกะออกมาใช้งานมันสักพักหนึ่งแล้วนะครับจึงให้ผมมารีวิวในคลิปนี้นี่เองครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นผู้ใช้จริงที่ใช้งานเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยมาเกือบเดือนแล้วนะครับโอเคถ้าใครสังเกตดีๆนะครับผมเนี่ยจะให้กล่องเนี่ยมันลอยสูงกว่าปกติครับเพราะผมจะเอาไว้ปิดเจ้าตัวนี้ครับ สวยงามสะดุดตาจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับนี่แหละครับก็คือเจ้าตัวไมค์ fantech leviosa mcx01 ที่ผมเนี่ยได้ใช้งานจริงไว้เกือบเดือนแล้วนั่นเองครับโดยเจ้าตัวไมค์จริงๆของมันเนี่ยก็จะรูปทรงเป็นอย่างนี้นี่แหละนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีการแบบใช้พัดลมนะครับที่แบบเหมือนผมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ปะ ผมเนี่ยใช้พัดลมนะครับไม่ได้ใช้แอร์นะครับจึงทำให้บางทีเนี่ยมันอาจจะมีเสียงลมแบบพึบๆๆเข้ามาหน่อยนะครับใครที่แบบความคิดว่าแบบเอ้ยเสียงลมแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะแบบเก็บเสียงลมเข้ามาหรือเปล่าในเสียงไมค์นะครับให้มันมีเสียงพุบๆๆหรือเปล่านะครับไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยแถมเจ้าตัวฟองน้ำกันเสียงรบกวนมาให้ครับถ้าแบบคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้คิดมากเรื่องความสวยงามของไฟหรือว่าของเจ้าตัวไมค์มากเนี่ยก็ทำการใส่เข้าไปเลยครับ ตึบอย่างนี้ผมว่าแนะนำให้ควรใส่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็กันเสียงอะไรที่แบบเป็นเสียงแบบแปลกปลอมแบบพวกแบบทุบโต๊ะแบบเสียงโต๊ะแบบนี้หรือว่าเสียงลมที่มันเข้ามาประมาณนั้นนะครับโดยเดี๋ยวเนี่ยเป็นการรีวิวสั้นๆให้คุณดูแล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเลยไม่ได้ลงคลิปหลายวันอยากลงคลิปให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์จริงๆของเจ้าตัวไมค์ fantech leviosa กันเลยดีกว่าครับไป และที่คุณผู้ชมฟังเสียงอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเสียงเจ้าตัวไมค์ fantech leviosa เจ้าตัวนี้เลยนะครับในความห่างที่มันค่อนข้างห่างจากปากผมอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วผมก็พูดได้เสียงปกติที่ผมพูดตลอดให้คุณผู้ชมฟังนะครับคือเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับมันจะเป็นการรับเสียงแบบ cardioid คือมันจะรับเสียงจากข้างหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับถ้าเราพูดจากข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดีดนิ้วจากข้างหลังให้ฟังนะครับ แล้วก็ดีดนิ้วจากข้างหน้า เสียงมันก็จะมีความแตกต่างกันใช่ไหมล่ะครับนั่นเลยครับคือการรับเสียงแบบ cardioid คือมันจะรับเสียงแต่จากด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับคือเหมือนผมพูดใกล้ๆแบบนี้เนี่ยเสียงมันก็อาจจะได้ยินเบาแล้วก็เสียงมันอาจจะไม่ได้คมชัดขนาดนั้นนะครับแต่พอผมพูดใกล้ๆไมค์แบบว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sdouble E เป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าเสียงมันก็จะดีใช่ไหมล่ะครับและเนี่ยคือปัญหาที่ผมเจอตอนผมซื้อมาเลยนะคือผมค่อนข้างรำคาญที่ต้องมีไมค์ใหญ่ๆมาจ่อหน้าผมผมเลยเว้นระยะห่างระหว่างไมค์กับปากผมประมาณนี้ครับก็คือสถานการณ์ใช้จริงเลยผมพูดอัดคลิปหรือว่าเล่นเกมอะไรแบบนี้ผมพูดว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sdouble E นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจกปูนกันใน FiveM กันนะครับเป็นไงครับเสียงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยกลัวเสียงมันแย่จริงนะครับก็เอาไมค์เนี่ยไว้ข้างหน้าปากได้เลยนะครับเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sdouble E ครับเป็นไงกันบ้างครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาจกปูนกันแล้วกันนะครับใน FiveM ประเทศ All Night City กันนะครับโอเคงั้นเราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยดีกว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราเอาไว้ใกล้ปากแต่มันก็จะแบบเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมาบังหน้าตลอดเวลานะครับผมแนะนำว่าใครที่รำคาญเหมือนผมเนี่ย ก็ให้ยกมาตั้งไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับคือเสียงมันดีนะครับคือเสียงมันไม่ได้หายไปแบบเยอะหรือว่าเสียงไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับประมาณนั้นและนี่ก็จะเป็นการรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับเจ้าตัวไมค์ fantech leviosa ตัวนี้นะครับใครเนี่ยที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you จุ๊บ เจอกันครับผม รีวิวสั้นๆจริงๆแหละโคตรสั้นเลยไอ้เหี้ยเจอกันครับ